โอเคครับคุณดูก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครใหม่นะครับ ก็คือตัวละครซูชินะครับผมก็ตัวละครผมแบบเพิ่งรับมาสดๆร้อนๆเลย แบบทำกิจกรรมมาแล้วก็รับมาแล้วก็มาเล่น ก็คือต้องยิงคน1คนเท่ากับได้100เหรียญ ซึ่งผมยิง1ล้านคนก็ได้1ล้านเหรียญนะครับทุกคน เข้าไปเจอกันในเกมกันเลยนะครับทุกคนไป let's go ปิ้ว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  ก็ตอนนี้เราก็อยู่ในสายการบินแอร์ไลน์นั่งสบายสไตล์ GM นะครับทุกคน
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ก็เดี๋ยวเราจะลงโพชิโนกันเลย เพื่อนลงกันหมดแล้ววะ <coughs> เฮ้ย ผมคิดว่าตรงนี้ไม่มีคนนะ รู้ได้ไง ก็ ดูในแผน เอ้ย ดูใน แผนที่อะ ในโดรนเอาว่ามันไม่มีคน
โลโล
เอาฟาร์มที่นี่กันเลย
ได้ยินนะ
เอาลงกับเบอร์4นะ
ได้ยินไหม
เฮ้ย ลืมสังเกตว่าเพื่อนเบอร์2เราตาย อันนี้เพื่อนเบอร์2นี้น่าจะหลุดนะครับทุกคน เพราะว่ามันขึ้นเป็นแบบ ขึ้นเป็นขีดสัญญาณอ่ะ มันน่าจะหลุดเลย มันน่าจะหลุดอ่ะ คนดู มันหลุดแหละมั้ง <coughs> โอเคครับ เก็บฟาร์มไปก่อนครับ ตอนนี้เราฟาร์มหาของกันไปก่อน เฮ้ย เพื่อนเป็น1ดาว อ้าว ไม่มีเหรียญนะดิ กินเห็ดครับ
เอ้ยทำไมไม่ไปอันนั้นวะ
เดี๋ยวเก็บยาข้างหน้าก่อน แล้วก็ไปฟาร์ม
ไม่บอลลูนไปที่เดิมมันนะ
ที่ซาลาเปา ปืนเนี่ยโกงนะ ปืนเนี่ย ปืนซองรัวเนี่ย โคตรแรงอ่ะบอกเลย
โอ้เราสกิลนั้นใช่ไหม
เก็บของเฮ้ย <coughs> เดี๋ยวเราช่วงนี้เราฟาร์มกันไปก่อนนะฮะ ไมค์ผมแบบ มันเสียงมันไม่ค่อยดังอ่ะ ไม่รู้เป็นไร แล้วพอผมพูดแบบดังๆ มันก็จะมีเสียงแบบ
เฮ้ยเฮียมันก็หัว
เสียงลมอ่ะ ลมออกจากปาก <coughs> ผมต้องซื้อไมค์ใหม่ ใช่ เดี๋ยวผมเก็บเงินซื้อไมค์ก่อน <coughs> เดี๋ยวเราฟาร์มแถวนี้กันไปก่อนนะครับคนดู แล้วก็เดี๋ยวค่อยไป เก็บเหรียญชุบเพื่อน ไม่ดิ ไม่ใช่ค่อยไป ถ้าได้เหรียญก็ชุบแหละ เดี๋ยวฟาร์มกันไปก่อน ยาวๆ เดี๋ยวเราไปเก็บเหรียญกัน <coughs> ก็เดี๋ยวช่วงนี้ก็จะลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับทุกคน เดี๋ยวก็จะลงคลิปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ลงแบบไม่ได้ ทุกวันอะแต่ลง เรื่อยๆให้ดู ก็ประมาณแบบอาทิตย์หนึ่งก็ลงสัก 2-3 คลิปอะไรประมาณนี้เนาะ
เฮ้ย
เอ้ยตรงนั้นมีเหรียญว่ะ
โอ้ย
ไปเก็บเหรียญตรงนั้นก่อน <coughs> ก็ระบบ mark อะครับ ผมคิดว่าระบบ mark นี้โกงนะ มันแบบ mark ของทุกอย่างได้อะ เกาะสีอะไรอย่างงี้มันก็ mark ให้นะ มันโกง มันโกง บนบ้าน ปวดคอ เดี๋ยวเราเฮ้ยเปลี่ยนเป็น AK แผ่นนี้โกงนะบอกเลย AK แผ่นเนี้ยโคตรแรงอ่ะเท่าไหร่ละ40แต่ผมไม่เล่น ผมหยิบมาเอ้ยผมหยิบ AK มา เอ๊ะ เดี๋ยวเรากินเห็ดตรงนี้ก่อน อ้าม
ไปแล้วนะไปข้างบนหน่อยนะ
เออ เอ้ยตรงนั้นนะเดี๋ยวเราไปเปิดของนี้
ตู้ไปตู้ ขอบใจ
เฮ้ยเหรียญ200โอเคเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนกันก่อนแล้วกันนะครับทุกคนไป โอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้วาร์ปมาที่ที่หนึ่งนะครับซึ่งด้านหน้ามีคนนะครับมันเก็บ airdrop อยู่ เราจะไปยิงกัน สำหรับ skill ใหม่นี้ผมยังไม่ได้ยิงคนเลย มันต้องยิงคนนะเดี๋ยวให้ดู เฮ้ยคนอยู่ด้านหน้าด้านล่างด้านล่างด้านล่างอยู่ด้านล่าง สำหรับ skill ใหม่เนี่ยมันต้องยิงคนนะซึ่งยิงคนได้1คนอ่ะมันจะได้100เหรียญ2คนก็200เหรียญอะไรประมาณเนี้ยมันจะได้แบบมันไม่มี cooldown ไง มันได้เรื่อยๆมันไม่มี cooldown ผมก็เลยเอามาลองเล่นดู ก็สำหรับใครที่แบบไม่ค่อยคิวอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่คุ้มไงมันไม่ค่อยคุ้ม สำหรับแบบยังไงอ่ะก็คือแบบเล่นแบบแคมป์อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องมันก็ไม่คุ้มสำหรับการเอามา ก็คือต้องแบบลงมาบวก ไล่คิวแล้วก็เอาคิวไปช่วยเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเอาเหรียญไปช่วยเพื่อน เอาคิวไปช่วยเพื่อนก็มาเฮ้ยจะตายถอยก่อน ก็พันยาก่อนเจ็บจัด เฮ้ยด้านบนมีคนนะด้านบนมีคนว่ะ เราไปยิงตัวนั้นกันก่อนเอาตัวด้านล่างให้เสร็จก่อนนะกัน มันวิ่ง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 โอ้โหไม่ได้สกบยิงไปยิง โอ้ดาวนี่ไงแล้วคุณคอยดูนะผมซ้ำนี่ไงผมได้100เหรียญเห็นไหม ได้100เหรียญตอนนี้ก็ได้เป็น300เหรียญละ ก็มันเหมาะแบบสำหรับแบบสายแบบชาร์จอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีเหรียญจะช่วยเพื่อนก็แบบไปชาร์จคนแล้วก็เอาเหรียญไปช่วยเพื่อนได้อะไรประมาณนี้เนาะ เฮ้ยแต่ผมเมื่อกี้ผมเห็น500เหรียญว่ะ ไปเก็บ500เหรียญก่อน อุ้ย ก็สำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วช่วยกันกดไลค์ให้ผมด้วย กดติดตามให้ด้วย คนดูไม่ค่อยมีเลย คนติดตามด้วยไม่ค่อยมีเลย คนติดตามแบบไม่เพิ่มเลยอยู่เท่าเดิมอ่ะ แต่ผมก็ลงคลิปนะต่อให้ไม่มีผมก็ลง อ้าว ทำไมเหรอ อะไรเกี่ยวอะไรก่อน เอ๊ะ เดี๋ยวช่วยเพื่อนกันก่อนเลย แล้วเราจะขึ้นไปยิงคนที่พีกัน หวังว่าจะมีนะ เดี๋ยวเราจะไปที่พีกันต่อ กระทะ เฮ้ยแต่สำหรับความคิดของผมนะ กระทะหายากมาก ทุกคนคิดเหมือนผมไหมกระทะมันหายาก เดี๋ยวเราแบบไปหายิงคนกัน อยากได้สกาป่ะคุณดู อยากเล่นสกา เพราะว่าทำไมอยากเล่น ไม่รู้ ผมอยากเล่นสกา ไอเกม8สำหรับผมอ่ะ มันแบบยังไงไม่รู้ มันแบบ คือ เอ้ย เดินหน้ามีคน เดี๋ยวเราหาคนก่อน โอเค ไป คนนั้นน่ะ
Double kill.
เอ้ย เออโน่ไป ยิง เข้าหัวหนึ่งตายวอเอ้ย ไอวอไม่ติด เฮ้ย ซ้ำศพ ซ้ำศพ โทษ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 เอ้ย สกา อุ้ย สกา2มาดิ สกา2 เออทุกคนเห็นป่ะ จาก 1,600 เหรียญเมื่อกี้ เป็น 1,700 แต่ตอนนี้ด้านหน้ามีคนเนี่ย ผมจะยิงไง ผมจะยิงให้ตายแค่นั้นแหละ เฮ้ย ผมไม่โผล่นะ เพราะว่าแบบผมเจอมาเยอะไง แบบโผล่ไปปุ๊บตายอะไรอย่างเงี้ย ยิง เฮ้ย พุ่มไม้ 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 ชาร์จเลยดิ รออะไร ชาร์จ ใต้วอลไปก่อน เอ้ย ไม่ใช่ กด skill ไปก่อน กดชาร์จ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันวิ่งไปแล้ว เอ้ย มันวิ่งไปแล้ว ลากไปก่อน ไปช่วยเพื่อนด้านหลัง เฮ้ย เพื่อนยิงดาว วิ่งไป โห มันหลบไปหลังก้อนหินแล้ว คุณดู <coughs> เออ เดี๋ยวเราไปยิง เฮ้ย มันชุบกัน มันชุบกัน เราไปยิงคนชุบดีกว่า เราไปยิง พวกที่ชุบ ไป โอ้โห แม่งชุบเสร็จพอดีเลย โอ้ยิงก็ยิงไม่เข้าเลยนะเมื่อกี้ โอ้โห แล้วเหนื่อยแล้วท่อ เฮ้ย เฮ้ย มันยิงนี่ มันยิงมันนี่ เออ โอ้โห ไม่จับให้ ด้านหลังมี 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 ไปเอาด้านหลัง ไปเอาด้านหลังก่อน ด้านหลังมี เออ ปืน 2,000 เมตรว่ะ เฮ้ย มันมีคนโดดร่มว่ะ มีคนโดดร่ม มีคนโดดร่ม มีคนโดดร่มว่ะ เฮ้ย ต้องเอาเลยป่ะ เอาแล้ว ต้องเอาแล้ว เฮ้ย ตอดก่อน ตอดไปก่อน <coughs> ช้าเลย ช้าเลย รออะไร ไม่ ผมบอกตัวเองอะ ช้าเลยดิ รออะไร เฮ้ย ปาระเบิดไปก่อน ปาต้นไม้เฮ้ย
Triple kill.
ระเบิด ปาระเบิดอีกลูกไป โดน 122 ชาร์จ ไอ้วอลไปก่อน อึ๊บ โอ้โห นี่เห็นป่ะ เห็นป่ะ คนดูเห็นป่ะ มันจะได้100 เหรียญอะ มีแค่ ได้ ฮ่าว อึ๊บ โอเค เฮ้ย เฮ้ย ตรงนั้นมีคน ตรงนั้นมีคน ในแผนที่มีคน คนไม่เห็นหรอก เฮ้ยไอ้ดับเอ้ยไม่ใช่ผู้ผิดไอ้วอลด้านบนว่ะ ขึ้นไปเอาได้ไหมวะคนดูไอ้วอลด้านบน กระโดดเอามันไม่ได้ว่ะมันต้องแบบยังไงเราต้องยิงเหรอ โอเคช่างมัน เออคนนั้นคน ด้านหน้ามีคนด้านหน้ามีคนด้านหน้ามีคน แบบปลอมแบบปลอมแบบปลอมนิดนึงเอ้ยมีจริงมีจริง ยิงไปก่อนไอวอลการพลาด ปืนระเบิดไปปืนระเบิดไป ไอวอลโดนหัว1 เม็ดไอวอล เจ็บแล้ว ปึ๊บ ชาร์จ
Quadra kill.
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตายมาดิเพื่อนยิงตายแค่นั้นแหละซ้ำซ้ำเลยแล้วก็วาร์ปมา เฮ้ยมันชุบกันตายวะเอ้ยสวยหัวแตกมาดิ โคตรตึงแค่นั้นแหละ เฮ้ยเหลือ5 คนว่ะ เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนในวงกันดีกว่าคนดู เราแบบไม่ประมาทนะชุบนอกวงมันแบบจะตายเองได้เราไปชุบนอกวงกันดีกว่าเอ้ยไปชุบในวงเออ จะพูดติดขัดอะไรแล้วโอ๊ต เฮ้ยมีคนมีคนมีคน เออมันยิงผมมันยิงผม ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนโอ้โหวงโคตรแรงวงโคตรแรงอ่ะคนดู วงแรงซ่าเอ้ยขอโทษขอโทษครับคำหยาบคำหยาบ ขอโทษคำหยาบครับ วงแรงครับวงแรง
Dominating.
ปัญญาเอ้ยปันเกาะ เอ้ย เอ้ยเสียงซ้ายว่ะเสียงมาทางซ้าย เอ้ยยิงโอ้ไม่เข้าหัวเลยไม่เข้าหัวเลยเอ้ย เกินเอ้ยตายเฉยเอ้างงงนะงงนะตาย มาดิ น้าบนเกิดเปล่าเหมือนมันชุบกันอะ โอเคไม่น่ามี เดี๋ยวเราเช็คโซเอ้ยเช็คโดรนไปทางขวาดีกว่า เช็คคนว่าแบบมีไหมฝั่งนั้นอะ เออแบบเผื่อแบบมีคนเอาสไนมายิงหลังอะไรอย่างงี้เนาะ ป้องกันไว้ใช่ โอ้โหโอ้โหโอ้ <coughs> ก็ถ้าดูมาถึงตอนนี้แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยแล้วก็ขอโทษเรื่องเสียง มันอาจจะไม่ถูกใจเพราะว่า ผมอัดด้วยไมค์มือถือ เข้าใจตรงกันนะไมค์มือถือ <coughs> เฮ้ยสองตัวสุดท้ายละ สองตัวสุดท้ายอยู่ตรงไหนก่อน เช็คคนก่อนเช็คคน สองตัวสุดท้ายมันอยู่ไหนวะ ฮะเอ้ยตรงเพื่อนมีคนมีตีนเอ้ยมีตีน
Unstoppable.
เฮ้ยเราต้องเข้าแล้วป่ะ เฮ้ยไม่ ดาวมาดิ มาดิ สวย ชนะได้ที่หนึ่งแล้ว มาดิได้ที่หนึ่งแค่นั้นแหละ ขอโทษครับผม ขอโทษที่แบบเล่นไม่ถูกใจคนดูนะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์ช่องผมด้วย สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ตัวลาไปก่อนครับบาย กดไลค์ด้วยครับ